ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวช่องสตางค์มีเดียประจำวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ มีประกันสังคมจะโดนตัดสิทธิ์ลงบัตรคนจนปี หกแปด ไหม มีคุณผู้ชมถามมานะครับ สตางค์ก็เลยไปตามข่าวให้ ในส่วนของเกณฑ์การลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ รอบใหม่เนี่ยในปี หกแปด ที่จะถึงนี้ ยังคงอิงตามเกณฑ์เดิมของปี หกห้า ที่ผ่านมานะครับ อันนี้คือข้อมูลนับจากวันนี้นะ แต่ถ้าในอนาคตมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรจะมาอัปเดตอีกทีอ่ะ ข้อมูลณปัจจุบันนี้ อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป มีรายได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปี มีรายได้เฉลี่ยครอบครัวไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปี มีทรัพย์สินหรือเงินฝาก หรือสลากพันธบัตรและตราสารหนี้ภาครัฐได้ แต่ต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนนะครับ นอกจากนี้ต้องไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ตามที่รัฐบาลกำหนด แล้วก็ต้องไม่มีบัตรเครดิต และมีวงเงินกู้ได้ หมายถึงว่ากู้บ้านได้นะครับ กู้บ้านได้แต่ต้องเป็นที่อยู่อาศัยที่รวมแล้วไม่เกิน หนึ่งล้านห้าแสน บาท หรือถ้าใครมีหนี้รถก็สามารถกู้ได้ แต่ต้องไม่เกิน หนึ่งล้านบาทนั่นเองครับ จะเห็นว่าในเกณฑ์นี้ไม่เกี่ยวกับการมีประกันสังคมหรือไม่มีนะครับ ดังนั้นพี่น้องท่านใดที่อยู่ในระบบประกันสังคม ไม่ว่าจะอยู่มาตราไหนก็ตาม หากคุณอยู่ในเกณฑ์นี้ที่เขากำหนดไว้ คุณก็มีโอกาสที่จะลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ในปี หกแปด แล้วก็มีโอกาสได้รับสิทธิ์ในปีหกแปด เช่นกันนะครับ คำถามที่คุณถามมาสตังค์ตอบแล้วนะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนอกจากนี้ คอมเมนต์มาใต้ล่างได้จะไปตามข่าวให้ ดูข่าวสารการลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ กดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ
มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งถึงห้าโมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึงห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ